ครับอีกหนึ่งคลิปสำหรับพลอยสวยๆนะครับ ที่เราวางไม่ลง เราเลยต้องถ่ายอีกหนึ่งคลิปเป็นพลอยซิทรีน สีออก ส้มแดงเลยครับ สวยมากวันนี้ เราให้ดูทั่วๆ ดูรอบๆนะครับ สวยครับ ขยับให้ดูไปมาเพื่อ เป็นการ ดูทุกมุมของแหวนนะครับ ทรงสวยถึงแบบเรียบง่ายแต่ทรงสวยครับ เพราะพลอยมันเด่นนะครับทำขึ้นมาแล้วใส่แล้วเด่นมากลูกนี้ สนใจก็โทรคุยได้ สำหรับพลอยที่จะสั่งทำ หรือว่าที่พลอยที่ท่านต้องการครับ สนใจก็โทร 087-1505601 หรือร้านเจเจมจันท์ 039-389281 ครับ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีประเทศไทยครับ